สวัสดีค่ะ ดูพระง่ายๆสไตล์เมย์กันนะคะ คลิปนี้เมย์จะมาส่องโค้ดนะคะ พระชุดเนื้อตะกั่วหลวงปู่เอี่ยมวัดโคนอนปี 2515 ค่ะ เดี๋ยวเรามาชมกันเลยค่ะ
พระชุดนี้จะมีทั้งหมด 4 พิมพ์นะคะ คือพิมพ์พระปิดตา พิมพ์นางกวัก พิมพ์พระรอด และพิมพ์นางพญาค่ะ ด้านหลังรุ่นนี้ของทุกองค์จะมีต่อโค้ดอยู่ด้วยนะคะ ลักษณะโค้ดจะเป็นแบบนี้ค่ะ ทีนี้เรามาดูความหมายของโค้ดกันก่อนนะคะ ภาพนี้เมย์วาดมาจากโค้ดนะคะ ตัวด้านบนจะเป็นตัวคอควาย ส่วนข้างล่างจะเป็นตัวนอหนูค่ะ ย่อมาจากวัดโคนอนนะคะ ดูภาพโค้ดจริงอีกทีนะคะ เห็นไหมคะ ข้างบนเป็นตัวคอควาย ข้างล่างเป็นนอหนูนะคะ และโค้ดของปี 2515 นี้นะคะ เส้นภายในโค้ดที่เห็นจะเป็นแท่งคมๆด้วยค่ะ และลักษณะโค้ดจะเป็นการตอกด้วยมือนะคะ ก็จะเห็นว่ามีการตอกเอียงบ้าง ตรงบ้าง ตอกเต็มบ้าง หรือไม่เต็มก็ได้นะคะ จบแล้วนะคะกับวิธีการดูโค้ดแบบง่ายๆสไตล์เมย์นะคะ ขอบคุณทุกคนมากนะคะ พบกันใหม่คลิปต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ